สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับข่าวแนวตั้งผมบอมครับ
ครับ และผมรุตครับ
ต้องบอกว่าประเด็นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเราวันนี้ดีฟอร์นะ
อะไรติดคอ
มันมีเรื่อง
อะไรติดคอ
ฮะ
อะไรติดคอเมื่อกี้นี้
ไม่ใช่ส้นฟฟุตไทย
<laughs> คุณบอมกำลังจะบอกว่าเอ่อสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวใหญ่เกิดขึ้น
จริง
ไม่ว่าจะเป็นอุทกภัย
โอ้โหภาคใต้
อ่า
ปัตตานียะลาพัทลุงนี่ตอนนี้โดนมรสุมอย่างหนักทีเดียวแต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เกิดจากพายุ
ครับ อืม
depression หรือว่าไต้ฝุ่นเข้ามาทำร้ายในแผ่นดินของเรานะครับแต่ที่แน่มันเป็นเรื่องของหย่อมความกดอากาศต่ำมาเจอกับลมหนาวที่กดเข้ามาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันช่วงเวลาที่บอกว่าปลายฝนต้นหนาวมันเกิดขึ้นกับภาคใต้จริงๆ
ครับ อืม
ทุกๆปีแต่ว่าปีนี้นี่หนักหน่อยอุทกภัยนี่ตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ในภาคใต้นี่เจอหนักทีเดียว
เจอหนักแล้วก็
ต้องให้กำลังใจ
หนักนะทีนี้เรียกว่าน้ำท่วมเต็มๆเลย
ครับ
แล้วก็แช่อยู่ประมาณเอ่อสี่ห้าวัน
อืม
นะฮะบางพื้นที่ตอนนี้ก็ยังท่วมอยู่
ใช่
บางพื้นที่ระดับน้ำก็ลดแล้ว แต่ว่าไอ้ที่ว่าน้ำลดเนี่ยมันหนักกว่าไงมันฟื้นฟูไงมันหนักกว่าน้ำท่วมนะ
เขาเรียกว่ามันเป็น
เออน้ำท่วมเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยให้มันท่วมไปใช่
เขาเรียกว่า ปัญหาอุทกภัยเนี่ย เมืองไทยนี่มันโดนมาเกือบๆทุกๆปีนะปีนี้นี่หนักหนาสาหัสจริงๆคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปตอนนี้ภาคใต้ก่อนหน้านี้เป็นทางเชียงรายทางภาคเหนือเชียงใหม่ใช่ไหมที่โดนกันหนักๆเลย
อ่า อืม ใช่ ใช่ ใช่
คราวนี้โอ้โหต้องให้กำลังใจแล้วก็เชื่อว่าหลากหลายทานน้ำใจลงไปตอนนี้กำลังไปช่วยเหลือเพื่อกอบกู้วิกฤตของพี่น้องชาวใต้อยู่ตอนนี้นะครับ
อืม ครับก็ไปช่วยกันให้กำลังใจนะ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องราวพี่รุต
ให้ อีกหนึ่งเรื่องละ เอาฤดูหนาวนิดนึง
อ่าว่าไง
เอามันยังไงสองสามวันนี้เห็นบอกว่ามีลมพัดอากาศเย็นมาหน่อยนึง
เออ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 
เออ
นะ
แล้วพอผ่านพ้นมาเป็นวันนี้ปรากฏว่าโอ้โหร้อนเลย
ไม่เพราะว่ากรมอุตุเขาประกาศมาเรียบร้อยแล้วว่าในช่วงวันสองวันนี้นะคุณผู้ชมครับคุณนุชครับเขาบอกว่าทางที่แถบกทมโดยเฉพาะปริมณฑลอย่างปทุมที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ย
อ่า ครับ อืม อ่า
อากาศจะอุ่นขึ้นประมาณหนึ่งถึงสอง
อือฮึ
องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นทำใจนิดนึง
ครับ
มันหนาวมันไม่ได้หนาวแบบเต็มๆมันซัด
มันหนาวยังไงอ่ะ
มันหนาวแบบตอนช่วงเช้ามืดอ่าบางพื้นที่อาจจะมีแม่คะนิ้งทางตอนเหนือหน่อย
อ๋อ เขาบอกว่าช่วงเอ่อดึกๆเอ่อเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองก็จะมีลมพัดหน่อยๆ
อืม โอ้โหเย็นเยือกถ้าตื่นมาสักประมาณตีสองตีสามเนี่ยตื่นมาเนี่ยบางคนเนี่ยตื่นมา
อ่า เขาบอกว่าภาคกลางอาจจะรับรู้ได้ แต่ถ้าเป็นภาคที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะอันนั้นรับรู้ได้เต็มๆเลย
อ่า ชัดเจนไง
ชัดเจน
ขึ้นไปบนดอยจะมีแม่คะนิ้งนะจะมีอะไรต่อมีอะไรนะครับเอาละมาถึงอีกเรื่องราวที่มันบอกว่าตอนนี้เมืองไทยมันโดนสถานการณ์ค่อนข้างอ่วมและหลากหลายเรื่องราวนะครับ
อ่า ครับ อ่วมเลยใช่ไหม
อ่วมจริงๆ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพิษเศรษฐกิจปัญหาเรื่องของอุทกภัยภัยธรรมชาติต่างๆนานาปัญหาวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้นมามารุมล้อมเกี่ยวกับไหนๆจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันประพฤติมิชอบ
อืม ครับ อ่า ครับ ยังมีอยู่เหรอ
ก็ยังมีอยู่ต่อเนื่องต้องติดตามกันต่อไปด้วยเหมือนกันตอนนี้ศาลปกครองว่ายังไงสอบสวนกลางว่ายังไง
โอ้โห เออ โอ้โดยเฉพาะเรื่องใหญ่ที่เห็นบอกว่าหลายสื่อหลายช่องก็ประโคมข่าวนี้อยู่นะ
ครับ
เรื่องของการเอ่อไปสร้างรีสอร์ทบุกรุก
อู้
อะไรประมาณนั้นแล้วก็มีการโอนเงินเข้ามา
ครับ
เขาเรียกอะไรเขาใช้คำว่าหวานใจอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวต้องตามกันอันนี้ก็ถือว่าเรื่องใหญ่เหมือนกันอ่า
<laughs> อ่าครับ ครับครับแล้วมันพัวพันถึงคนที่ต้องบอกว่าเป็นคนที่มีความรู้เรื่องตัวบทกฎหมายด้วยไง
ครับ
นะครับเป็นบรรดาทนายทั้งหลายเนี่ยกำลังกำลังจะโยงไปถึงเรื่องของการฟอกเงินหรือเปล่าด้วยเหมือนกันแต่ว่าวันนี้ที่จะมาพูดคุยนะพี่รุตนะ
อ่า ครับ
คุณผู้ชมครับมันเป็นเรื่องราวที่เป็นโยงไปถึงความมั่นคงแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นเมื่อสิ้นเดือนที่แล้วพฤศจิกายนวันที่สามสิบที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา
เดือนที่แล้ว
ชาวเลชาวประมง
อ่า
ทางแถบตะวันตกเนี่ยแหละครับก็ออกไปทำทำมาหากินของเขา
มันเรียกว่าไปลากอวน
อ่าไปลากอวนกัน
อ่า
เวลาลากอวนเนี่ยชาวชาวชาวเลชาวประมงเนี่ยเขาจะออกยามค่ำคืนนะ
ใช่ ใช่
หนึ่งตีสองประมาณอย่างนี้ห้าทุ่มก็ออกไปแล้ว
ใช่ ครับ
แต่ว่ามันเป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าคาบเกี่ยวกันระหว่างสองชาติคือไทยแล้วก็เมียนมา
แล้วก็ของเราเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่ในพื้นที่ตอนนั้นที่ออกไปลากอวนเนี่ยอยู่ที่เกาะพะยาม
อืม ใช่
ในพื้นที่ตรงนั้นน่าจะเป็นจังหวัดระนอง
ใช่
อ่าและที่ออกไปเนี่ยก็ยามวิกาลเหมือนกัน
ครับ
อ่าสักประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
จริงๆอ่ะมันเป็นช่วงเวลาของเขาทุกๆค่ำคืนอยู่แล้วทุกๆวัน
อ่า ครับ
ในสัปดาห์หนึ่งมันจะมีเรือที่ออกไปหาปลาลากอวนหาปลาเนี่ย
อืม
ชาวประมงเนี่ยประมาณสามสิบลำ
ครับ
นะครับแต่เหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอยู่สามลำ
มันยังไง
มันถูกทางฝั่งของทางการพม่าก็คือเรือรบเรือลาดตระเวนของพม่า
ครับ ครับ
จะเรียกได้ว่าเป็นการยิงขู่ยิงปราบยิงเตือนหรืออะไรสักเปล่า
โอ้โหยิงขู่อะไรผมดูข่าวคุณบอม
ยังไง
กงเรือหรืออะไร
ใต้กง
ไต้กงเออเนี่ยหัวเนี่ยแปะผ้าก๊อตอ่ะ
อ่า เฉียด <laughs> คือจริงๆมันมีเรือที่ถูกยิง
<laughs> เออ เออ
ทางฝั่งประมงไทยเนี่ยถูกเรือทางการพม่าเรือรบพม่าเนี่ยยิงจำนวนสามลำด้วยกันแต่ที่เป็นเหตุเนี่ยมันอยู่หนึ่งลำและมีการยึดเรือพร้อมกับลูกเรืออีกสามสิบเอ็ดชีวิตมันมีข่าวว่าการยิงขู่ครั้งนี้เนี่ยยิงขู่คือมันไม่ยิงขึ้นฟ้าแต่ยิงแนวนอนอย่างนี้มันไม่ใช่
ครับ อ่า ครับ ครับ โอ้โห อืม มันไม่ใช่
และมันมาเข้ามาโดนตัวเรือบางลำนี่รั่วด้วยต้องขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน
ถ้าตามรายงานข่าวณเวลาที่เกิดเหตุนะ
ครับ
อ่าสามสิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็คือคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ถูกต้อง ครับ
นะฮะปรากฏว่าตามรายงานข่าวบอกว่ามีผู้เสียชีวิตด้วยนะ
ใช่
อ่าสองราย
อืม
อ่าเป็นคนไทยหนึ่งคนเป็นคนเมียนมาหนึ่งคนแล้วก็สูญหายสองคน
อ่า ครับ
บาดเจ็บสองคน
อืม
และที่สำคัญนี่นะฮะประมงไทยเนี่ยเรือเนี่ยถูกยึดไปหนึ่งลำและถูกจับกุมไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดคน
เรือที่ถูกยึดนี่มีชื่อว่าเรือสอเจริญชัยแปด
อ่า ครับ
ลูกเรือถูกจับกุมในจำนวนสามสิบเอ็ดคนเสียชีวิตไปแล้วสองคือคนไทยหนึ่งอย่างที่บอกไปแล้วก็ชาวเมียนมาอีกหนึ่ง
ครับ อืม
นะครับแต่ว่าก็ทางการก็อ้างว่ามันไม่ได้เสียชีวิตจากการถูกกระสุนปืน
อ่า
ตกน้ำตายเองตกใจโดดน้ำทางฝั่งเรานี่นะ
ทางการใครเป็นคนอ้าง ของเรานี่ใช่ไหมอ๋อ
เออมันมีการออกมาทางคุณภูมิธรรมเนี่ยเวชยชัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
และเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย
อ่าท่านว่ายังไง
ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วเบื้องต้นเนี่ยตามรายงานที่ได้รับมาเนี่ยบอกว่าขอเป็นการ
ครับ
เสียชีวิตของชาวประมงลูกเรือเนี่ยจากการตกน้ำตาย
อ่า อืม
แล้วก็เป็นการยิงขู่ก่อนเพื่อไม่ให้มีการผลกระทบกระทั่งกันความมั่นคงหรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและก็เมียนมา
ครับ อ่า
เขาบอกว่าทางการเมียนมาตอนนี้เนี่ยกำลังประสานงานไปฝั่งของเอ่อทางส่วนของที่ตั้งขึ้นมาเป็นศูนย์ความมั่นคงทางการประมง
อ่า
ชายทะเลระหว่างเมียนมาแล้วก็ไทยขึ้นมานะครับ
ใช่ ครับ
โดยที่ทางฝั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดระนองเองเนี่ย
ครับ
ได้รับการแต่งตั้งเฉพาะกิจขึ้นมาให้เป็นผู้ประสานงานเชื่อมโยงไปและทางฝั่งของทางการไทยเองนั้นตอนนี้ความคืบหน้าก็กำลังประสานงานไปยังทูตเมียนมาประจำประเทศไทย
อ่า อ่า โอ้โห นี่เห็น
มันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วตอนนี้
วินาทีที่เกิดเหตุวันนั้นนะเริ่มจากช่วงเวลาเอ่อเที่ยงคืน
ครับ
สี่สิบห้า นาที
อืม
แล้วก็ไล่มาเรื่อยเลยเพราะทีนี้เขามีวิทยุสื่อสารกันเนี่ย
ครับ ถูก
เรือประมงอ่ะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
จนมาตีหนึ่งสิบห้า
อ่า
ไล่เรียงมาจนมาเช้าตรู่ของวันนั้นเลย ของวันที่หนึ่ง
อ่า ครับ
ธันวันที่หนึ่งธันวาคมเลยคือเมื่อวานนี้
อ่า ครับ
ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยคุณบอม
ครับ
แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้อย่างที่คุณบอมพูดไปเนี่ย
ครับ
หลายคนก็ เอ๊ะทำไมฝั่งรัฐบาลของเราทำไมไปไปพูดแบบนั้น
อืม
ได้หรือไม่เมื่อเมื่อต้องมีการตรวจสอบก่อน
ครับ
ที่บอกว่าเป็นการยิงขู่
อ่า ยิงขู่เนี่ยมันมาจากปากของคุณภูมิธรรมเอง
อ่า เอาเหรอ
ท่านรองนายกพูดมาเองรมวกลาโหมนี่พูดขึ้นมา
อ่า
แต่ว่าทั้งทุกอย่างเนี่ยต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นหน้างานเพราะว่าคนที่ถูกกระทำก็คือลูกเรือประมงทั้งสามลำเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ยิงขู่แล้วมันเป็นการยิงเนี่ยเพื่อเพื่อจะไล่หรือเปล่าหรือว่าเป็นการเจตนาที่จะทำร้ายกันหรือเปล่าเพราะเป็นการยิงเนี่ยคือพูดง่ายๆอันตรายมันถึงแก่ชีวิตเลย
ครับ อ่า อ่า ครับ คนที่จะรู้ดีและคำตอบดีที่สุดก็คือประมงที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
และก็ที่แน่ๆ
ที่ที่อยู่ในเหตุการณ์น่ะ
แล้วก็เรือรบของพม่าเนี่ยแหละ
อ่าเอาฝั่งนู้นฝั่งนู้นเขาคงไม่ให้ข่าวเรามั้งหรือยังไง
นะครับเรือลาดตระเวนฝั่งนู้น อ่าประมาณนี้แน่นอนอยู่แล้วเขาต้องบ่ายเบี่ยงหาว่าเราลุกล้ำอธิปไตยน่านน้ำของเขา
เออ โอ้สำคัญนะ
นะครับเพราะมันมีกฎหมายอยู่
เออ อ่ะถ้าลุกล้ำเนี่ย หมายความว่าเราผิด
อ่า
อันนั้นคือผิด
ครับ
แต่ถ้าไม่ลุกล้ำยังอยู่ในเขตเราอยู่ ยังอยู่ในอำนาจอธิปไตยเราอยู่อันเนี้ยโอ้โห
ครับ
ต้องคุยกันยาวเลยนะ
เบื้องต้นนะพี่รุธคุณผู้ชมนะ
อ่า
คือตอนนี้เนี่ยทางผอ.หรือว่าผู้อำนวยการของศูนย์ประสานงานประมงชายแดนทางชายฝั่งทะเลไทยแล้วก็เมียนมาหรือว่าสปชลทมเนี่ย
ครับ อ่า
ได้ติดต่อประสานงานไปยังผบสนเรือห้าสิบแปดที่เกาะย่านเชือกของประเทศเมียนมาครับเพื่อจะติดตามสถานการณ์ทราบว่าได้ดำเนินการจับกุมเรือประมงไทยไปจริง
โอ้ ครับ
เนื่องจากว่ามีกลุ่มเรือประมงประมาณสิบห้าลำนะครับตามรายงานข่าวเนี่ยเข้าไปทำการประมงในเขตน่านน้ำของประเทศเมียนมาประมาณ
อืม ครับ
สี่ถึงห้าจุดเจ็ด ไมล์ทะเล
โอ้โฮ
นะและช่วงเวลาประมาณตีสามเศษเกือบเกือบตีสี่นะครับในช่วงของค่ำคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีการแจ้งเข้ามาจากผบสนเรือห้าสิบแปดเกาะย่านเชือกเนี่ยจะมีการส่งมอบเรือประมงและลูกเรือที่ถูกจับกุมไปยังสถานีประมงเกาะสอง
ครับ เออ ครับ อืม
ในอีกประมาณ สองสาม วันข้างหน้าก็คือน่าจะประมาณวันนี้แหละ
วันนี้น่าจะมีข่าวดี
อ่า
ว่าจะคืนเรือให้หรือไม่แล้วก็ส่วน
ครับ
อ่า ประมงที่ถูกคุมตัวไป
อ่า
ก็ อาจจะต้องมีการประสานแล้วก็ขอปล่อยตัวมาใช่ไหม
อ่า ครับ
ส่วนจะถูกดำเนินคดียังไงก็อยู่ที่ทางการไทยเรา
อ่าลุกล้ำจริงหรือไม่ลุกล้ำจริงมันมีหลักฐานยืนยันต้องตรวจสอบและที่สำคัญคือมันแค่แค่เรือลำหนึ่งนะแต่ว่าอีกลำหนึ่งนี่ตรงนี้นะเห็นเขาบอกว่ายังมีผู้สูญหายอีก
อ่าต้องตรวจสอบ ใช่ ใช่
สี่ถึงห้า คนก็คือเรือดวงทวีผลสามสามสามตองสามเนี่ยนะครับ
โอ้โห
ไม่ทราบจำนวนลูกเรือที่แน่ชัดกระโดดน้ำเพื่อหลบหนีการจับกุมเบื้องต้นทราบว่ามีเรือประมงเนี่ยแล้วก็เรือต่อสองเจ็ดสี่อีกลำด้วยนะ
อ่า
ทำการค้นหาแล้วก็ช่วยเหลือลูกเรือตอนนี้เนี่ยสูญหายอย่างที่บอกไป สี่ถึงห้า คนด้วยกัน
ที่บอกว่าสูญหายนี่ก็คือกระโดดน้ำทะเล
อืม ใช่โดดน้ำทะเลหนี
หนี อ่า แล้วก็ว่ายหนีไป
หนีจากวิถีกระสุนเนี่ย
วิถีกระสุน
ด้วยอารามตกใจหรือยังไงไม่ทราบ
อ่า
อีกลำหนึ่งก็คือเรือมหาลาภธนวัฒน์สี่
ครับ
มีสองคนที่สูญหายนะมาถึงท่าเทียบเรือน้ำลึกจังหวัดระนองเรียบร้อยก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลระนองเพื่อทำการดูแลรักษากันต่อไป
อ่า โอ้โห ใช่ทีนี้มีความคืบหน้าเมื่อวานนี้
นะครับ
คุณบอม
ครับ ครับ
เรือประมงที่โดนเรือรบเมียนมายิงยิงนี่นะ
ครับ
แล้วก็ถูกจับลูกเรือไปกว่า สามสิบ คนเนี่ย
ครับ
ทางด้านผอ.ศูนย์ประสานงานประมงชายแดนทางทะเลไทยเมียนมา
ครับ
ก็คือนาวาเอกชำนาญนบนอกเนี่ย
อืม
ท่านบอกว่า
ครับ
ตอนนี้เนี่ยทางหน่วยงานภาครัฐของประเทศไทยเราเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ
ครับ ครับครับ
ก็ได้มีการเร่งหารือแล้วก็ประชุม
อืม
เฉพาะกิจโดยร่วมประชุมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง
อ่า
โดยหน่วยชกรยี่สิบห้าเนี่ยมีการประสานกับผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะสองเมียนมานะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องผ่านทาง
อืม อ่า
ที บี ซี
อ่า
ของฝ่ายเมียนมาเพื่อขอให้พิจารณาอำนวยความสะดวกส่งกลับคนไทยโดยเร็วที่สุด
ครับ อืม
ซึ่งทราบมาว่าทางเมียนมาเนี่ยจะขอดำเนินกรรมวิธีตามขั้นตอนกฎหมายในส่วนที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จนั่นหมายความว่าถ้ามีการลุกล้ำอธิปไตยจริง
อืม ครับ อืม ครับ
ทางฝั่งนู้นเขาจะดำเนินคดีก่อน
ครับ
อ่าถูกต้องไหม
ทางฝั่งของไทยเราเนี่ยก็มีนาวาเอกชำนาญนบนอบเนี่ยเป็นผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานประมงชายแดนฝั่งทะเลไทยแล้วก็เมียนมา
อ่า ครับ ใช่ ใช่
ก็บอกเลยนะว่าทางหน่วยงานของภาครัฐของไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยครับ
อืม อันนี้พูดไปแล้ว
อ่านะครับคือ
พูดไปแล้วรุ่นพูดไปแล้วเนี่ย
อ่ารู้ก็บอกไปนะผมย้ำเลยว่าท่านเป็นใครแกนนำเป็นการให้เกียรติท่านหน่อยเพราะว่าเป็นตัวแกนนำเผื่อจะมีญาติของคนที่สูญหายอยู่เนี่ยจะประสานงานไปก็ติดต่อไปยังนาวาเอกชำนาญนบนอกผอ.ของศูนย์ประสานงานประมงเนี่ยครับบอกนั่นได้ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไร
อ่า อ่า ใช่ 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 อ่า ถูกต้อง
นะครับก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้นิ่งนอนใจเลยเพราะว่าตอนนี้กำลังให้ความช่วยเหลือผู้ที่สูญหายด้วยเช่นเดียวกันบอกไปทางญาติๆด้วย
อ่า เรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับความมั่นคงถ้าความมั่นคงปุ๊บทุกคนก็ต้องพุ่งเป้าไปที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเลย
อ่าอ่า
คุณภูมิธรรมเวชยชัยท่านเป็นรองนายกด้วยนะฮะอย่างที่พี่บอมพูดไปเมื่อสักครู่นี้
ใช่ ครับ ครับ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยนะท่านก็บอกว่าเดี๋ยวคงต้องขอรายละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ อ่า
แต่รายงานเบื้องต้นเนี่ยเข้าใจว่ามีเรือประมงของเราล้ำเส้นนะ
อืมอ่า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 
ล้ำเส้น นะเข้าแดนของเขาเข้าไปหรือไม่เท่าที่ดูข้างต้นคิดว่าน่าจะมีปัญหาในกรณีนี้เอาแล้วนี่นะฮะ
การ การการยิงปืนขู่นี่มันถือผิดแล้วมันมีกฎหมายทางทะเลที่
ครับ ใช่
บังคับไว้อยู่แล้วนะว่าในกรณีที่ลุกล้ำอธิปไตยของชายแดนฝั่งราชอาณาจักรไม่ว่าจะเป็นฝั่งไทย
ใช่ ครับ
หรือว่าฝั่งพม่าเองก็แล้วแต่เนี่ยมันมีกฎว่าคุณมีโอกาสที่จะใช้อาวุธปืนในการยิงมากน้อยขนาดไหน
ครับ ถูกต้อง
ลักษณะวิธีการยิงของกระสุนเนี่ยมันยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่จริง
อ่า โอ้ มันตรวจสอบง่ายไหม
มันตรวจสอบมันตรวจสอบได้
ในทะเลนี่ก็ตรวจสอบได้นะ
และ มันยิงขู่อย่างไรถึงได้มีรอยรั่วที่กระสุนของกระสุนวิถีกระสุนอยู่ที่เรือด้วยลำเรือ
อ่า ใช่พี่บอม
ครับ
สมาคมการประมงแห่งประเทศไทยเขาว่ายังไง
ครับ
สมาคมการประมงแห่งประเทศไทยกับสมาคมเรือ
อืม
อวนล้อมจับประเทศไทยได้ออกแถลงการทันทีเลย
ครับ ครับ
นะฮะเอ่อแล้วก็อะไรแด่ลูกเรือประมงนะฮะดวงผลสามสามสามและผู้บาดเจ็บหมายว่าอะไรมีผู้เสียชีวิต
อืม ครับ
ตลอดจนลูกเรือสอเจริญชัยแปดและเจ้าของเรือจากเหตุการณ์ถูกเรือรบเมียนมา
อืม
กราดยิงเมื่อคืนวันที่สามสิบพฤศจิกายนต่อเนื่องวันที่หนึ่งธันวาคม
อืม
นะฮะก็เรียกว่าแถลงการครั้งนี้นี่นะสมาคมเรืออวนล้อมจับประเทศไทยเนี่ยนอกจากจะแสดงความเสียใจ
ครับ อืม อืม
ต่อครอบครัวลูกเรือประมงที่เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บเหตุการณ์แล้ว
ครับ
ยังเรียกร้องให้รัฐบาลประสานนำลูกเรือสอเจริญชัยแปดทุกคนจำนวนสามสิบเอ็ดคนที่บอกไปข้างต้นนี้
กลับเข้ามาฝั่งไทย
นะครับกลับเข้ามาสู่ประเทศไทยได้อย่างปลอดภัยและเร็วที่สุดด้วย
อ่า ครับ
อืม
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าในส่วนทั้งไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเองในส่วนของสถานทูตต่างๆเนี่ยระหว่างไทยและก็เมียนมาเนี่ยกำลังประสานงานกันอยู่โดยเฉพาะฝั่งเรานี่ค่อนข้างจะเดือดร้อนพอสมควรเพราะว่าต้องมีการตรวจสอบมีการทบทวนในเรื่องของลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและต้องมีการเจรจาเพื่อหาความถูกต้องแล้วก็ความถูกผิดในการพิจารณาว่าจะทำโทษหรือไม่ทำโทษอะไรอย่างแล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับเขาห่วงในเรื่องของการกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไม่อยากจะให้เรื่องนี้มันกลายเป็นเขาเรียกน้ำผึ้งหยดเดียวแล้วมันแล้วมันลาม
ครับ ใช่ ใช่ อ่า ครับ กระทบกระทบกระเทือนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ประมงเราถูกยิงเสียชีวิตนะ
นั่นไงแล้วจะเอาผิดกับเขายังไงตรงนี้เนี่ย
อ่า ใช่ ใช่
นะครับอย่างที่บอกมันมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะพี่รุต
นี่ กระทรวงการต่างประเทศของเราว่ายังไงพี่บอม
อ่าครับ
กระทรวงการต่างประเทศได้ออกข่าวนะฮะเมื่อที่ผ่านมาในกับเหตุการณ์นี้เนี่ยก็จะเรียกทูตเมียนมาเนี่ยมาพบ
อืม ครับ อืม
ในวันที่สองธันวาคมคือวันนี้
คือวันนี้อ่า
อ่าเพื่อขอให้ตรวจสอบเรื่องเรือรบเมียนมากราดยิงเรือประมงไทย
ครับ
ขณะทำการประมงห่างจากเกาะพะยามสิบสองไมล์
อืม
ทะเลและให้ปล่อยตัวลูกเรือไทยจำนวนสี่คนด้วย
ครับ
เออเอ๊ะตกลงถูกจับกุมไปกี่คนแน่เนี่ย
อ่ะ นะก็จริงๆแล้วตามตามตามรายงานข่าวเอาเอาเป็นว่าอัปเดตตอนนี้อยู่ที่สามสิบเอ็ด
เออ ใช่ คือที่สุดแล้วเนี่ยพี่บอมเอ่อเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานข้อสงสัยว่าเหตุการณ์ครั้งนี้มันเป็นการทำเกินกว่าเหตุของฝั่งนู้นหรือไม่
ครับ อืม ครับ ในใจนะ
อ่า
เราเป็นกลางแต่ผมมองว่ามันเกินกว่าเหตุแน่นอนการยิงไปแล้วมันทำให้เกิดการเสียชีวิตกันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องแล้ว
ครับ อืม ครับ
ต่อให้เป็นการยิงปืนขู่ขึ้นฟ้าแต่มันทำให้เกิดการสูญเสียขึ้นมาเนี่ยชีวิตและครอบครัวขึ้นมาเนี่ยมันได้รับผลกระทบเยอะๆบางคนนี่ต้องบอกว่าเป็นแกนนำเป็นแกนหลักของรายได้ของครอบครัว
ครับ
เขาต้องมาสูญเสียไปเนี่ยตอนนี้เนี่ยพี่รุตครับคุณผู้ชมครับทางสมาคมการประมงแห่งประเทศไทย
อ่า
และสมาคมเรืออวนล้อมจับแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ออกแถลงการเพื่อร่วมแสดงความอาลัยไว้อาลัยแด่ลูกเรือประมง
อืม
ดวงผลสามสิบสาม
อ่า
สามสามสามแล้วก็ผู้บาดเจ็บ
อันนี้บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
นะไม่แล้วแสดงความเสียใจตรงนี้เนี่ยและก็จะประสานงานกับส่วนของภาครัฐในการจะประสานงานความคืบหน้าว่าแต่ละครอบครัวของคนที่รอดชีวิตมีใครบ้าง
อ่า อ่า ถูกต้อง ครับ
แล้วจะได้รับการประกันตัวหรือว่าช่วยเหลือออกมาจากฝั่งของเมียนมา
อ่า
ได้เร็วขนาดไหน
ทีนี้หลังจากนี้ไปเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องถอดบทเรียนกันละ
อ่า
เหตุการณ์ใหญ่แต่ละครั้งเนี่ยเดี๋ยวถอดบทเรียนก่อนไม่ต้องแล้ว
เออเออ
จะทำยังไงกับวิถีของประมงที่ออกไปหากินไปลากอวนแล้วก็
ครับ ครับ
จะล้ำหรือไม่ล้ำอะไรไม่รู้แต่เหตุการณ์เนี้ยมันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้
ถูก
ว่าล้ำไปในเขตอธิปไตยเขาหรือไม่
มักจะเกิดเหตุช่วงไหนเราเวลายามวิกาลยามค่ำคืนอย่างเงี้ย
เขาดูเส้นยังไงอ่ะประมงเขารู้นี่
ใช่มันดูได้
คนที่หากินทางทะเลเนี่ยเขาจะรู้แหละ
อืม
ว่าเอ้ยถ้าล้ำไปตรงนี้แล้วมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเขตของอีกประเทศหนึ่ง
ที่สำคัญคือมันจะมีเรือของกองทัพเรือทั้งสองฝั่งลาดตระเวนอยู่ในบริเวณพื้นที่ทับซ้อน
อ่า ใช่ป่ะ
ใช่ไหม
บางบางที่เนี่ยอาอาจจะมีสัญญาณไฟ
อ่า
แวบๆอะไรเงี้ยบอกด้วยว่านี่คือ
ครับ ถูกประภาคารอะไรแบบนั้น
เขต เขตเอ่อเขตเรานะเขตเขานะอย่าเข้าไปนะอะไรเงี้ยเออ
อ่า ครับครับ มันจะเป็นทุ่นประภาคารกลางทะเลไง
แล้วเหตุใดทำไมไม่ เอาวิถีวิถีของประมงหรือคือคนที่หากินทางทะเลเนี่ย
อืม
หรือเอาเราหากินบนบกแล้วแต่เนี่ยถ้ามีการล้ำเขตเข้าไปในเขตคนอื่นน่ะ
อ่า
มันต้องมีการเตือนกันก่อนไหมล่ะ
ถูกมัน
ก่อนที่จะมีการยิงกระสุนน่ะ
มันมันต้องมีการวอลก่อนใช้ภาษาโบราณนะวิทยุสื่อสาร
หรือหรือ เออพูดพูดออกประชาสัมพันธ์น่ะว่าเรือเดี๋ยวนี้เขาก็มีเครื่องขยายเสียงเนี่ย
ระหว่างเรือ อ่า
พูดก่อนว่าตอนนี้ล้ำเขตแดนแล้วนะนู่นนั่นอย่าเข้ามานะนู่นนั่นเออ
อ่าอ่า เรือลาดตระเวนเนี่ยจะมีออกโทรโข่งประกาศออกมาตรงนั้นเลยบอกว่ากรุณาเดินผลักเรือของท่านหมุนกลับไปประมาณอย่างนี้ไม่ฉะนั้น
อ่า ใช่มีมีไหมเหตุการณ์นี้เราก็ไม่รู้
อ่า ถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นแสดงว่าคุณเจตนาที่จะยิงแล้ว
ใช่
นะครับมันเหมือนกับเหตุการณ์ทับซ้อนกันที่เราเกิดขึ้นในช่วงนี้เป็นคดีพิพาทกันอยู่
ครับ
จำได้ไหมเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็คือเกาะกูดระหว่างไทยกับเขมรเนี่ย
อ่า อืม ครับ
ที่มันเป็นคดีพาดพิงถึงทุกวันนี้ว่าจะให้ยกเลิกดีไม่ยกเลิกดีเพราะมันมีการพื้นที่ทับซ้อนแล้วก็ผลประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานทางธรรมชาติด้วยแต่นั่นอีกกรณีหนึ่งทางฝั่งอ่าวไทยถูกไหม
อ่า อ่า ใช่ ใช่
นี่อีกฝั่งหนึ่งไปฝั่งไทยเมียนมาโอ้โหเป็นคดีต้องบอกว่าอย่างที่พี่รุธบอกว่ามันไม่ใช่คดีศึกษาละ
ครับ อ่า
นะครับเป็นกรณีที่
ไม่ต้องแล้ว ทุกคนอาจจะบอกว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวขอถอดบทเรียนก่อนไม่ต้องถอดแล้ว
จริงๆอ่ะ มันมีกฎหมายสากลบังคับอยู่ทางการเดินประมงทางน่านน้ำทะเลเนี่ยที่พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยคุณได้มากน้อยขนาดไหน
เออ ครับ ครับ
และอยู่ได้กี่ชั่วโมงด้วย
อ่า
นะครับ
อ่า
ไม่งั้นนะถ้าหากคุณรู้อยู่แล้วว่าไปลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของเขาเนี่ยคุณต้องหันหัวเรือกลับ
อืม
บางทีมันคืบกันทะเลศอกทะเลเราดูไม่ออกหรอก
ให้ไปขยายความคำนี้แล้วกันว่าทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ถูกต้องนะใช่
ใช่ไหม ไปขยายความคำนี้แล้วกัน
อืมนะ
แล้วก็ติดตามกันวันนี้เลย
ครับ
ทางฝั่งนู้นเขาจะคืนเรือที่ยึดไปให้ฝั่งเราหรือไม่ประมงที่ถูกจับกุมตัวไปวันนี้จะมีการปล่อยตัวมาอย่างปลอดภัยหรือไม่วันนี้อย่ากระพริบตาเลย
อืม ครับ อืม เพราะว่าจริงๆแล้วทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องอยู่ที่บริเวณหน้าสถานทูตพม่าแล้ว
อ่า ครับ
ว่าจะมีอะไรยังไงสถานทูตเมียนมาใช้ภาษาทางการหน่อย
ครับ
ว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรยังไงเขายอมที่จะโอนอ่อนให้กับเราหรือไม่หรือจะเป็นเพียงแค่ข้ออ้างที่จะทำอะไรสักอย่าง
อ่า อ่าใช่
ใช่ไหม อ่า
อ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะ
นะครับ
อ่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องใหญ่
จริง
อ่าของเรียกว่าต้นต้นเดือนเลย
ครับ
นะฮะคาบเกี่ยวมาเมื่อวันเสาร์จนมาวันนี้วันที่สองแล้ว
ครับ กลัวอย่างเดียวสิมันจะเป็นจุด
กูกูเรื่องอะไร
มันจะเป็นจุดเริ่มต้นพาดพิงไปถึงปีหน้ามันจะเกิดอะไรที่มันจะบานปลายกันระหว่างชายแดนไทยพม่าเนี่ย
อ่า พี่บอมเอาจะบอกว่าเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนั่นเหรอ
ใช่ไง ใช่ไงไม่
ก็อย่าให้เกิดแล้วกัน
อ่า
นะ
ครับ
อ่าขอให้มีการประสานกันแล้วก็ดูแลกันอย่างปลอดภัยแล้วกันนะแต่เรื่องของการที่ถูกยิงเสียชีวิตอันนี้เดี๋ยวก็ต้องว่ากันเรื่องใหญ่นะ
ครับ อืมผิดก็ว่าไปตามผิด
อ่าผิดก็ว่าไปตามผิดเรื่องใหญ่
ครับ ครับ
อ่าถูกก็ว่าไปตามถูก
ถูกต้อง
อ่าจะมีการเยียวยาอะไรยังไงเดี๋ยวต้องติดตามโดยเฉพาะเรื่องนี้เป็นเรื่องระหว่างประเทศระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลเมียนมาด้วย
อืม
อ่า
งานมันค่อนข้างละเอียดอ่อน
ห้องละเอียดอ่อน
นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมาครับอย่าลืมนะครับ
อ่ะ ครับ
ร่วมกด subscribe กดแสดงความคิดเห็นกันได้กดไลค์กดแชร์เข้ามามีส่วนร่วมกับในทุกเพจของเราในการโพสต์นะครับของ
อืม ครับ
V6News แล้วก็ วี หก ที วี ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับผมบอมรุตข่าวแนวตั้งลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ